เงียบชนะ ไหลหน่อยเพื่อนสวย โอ้โหเจมาแบบนี้เอออลังการงานสร้างแน่มึงงานนี้ อือหือดอกนี้เบาๆไปก่อนแล้วกันอือหือเก้าร้อย เชี่ย เอาดิเอาเรือมาหน่อยเพื่อนอยากเห็นเรือ เรือไม่ลงครับจังหวะนี้ จัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมเชี่ยสวยจัด อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบางหลาดนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมค่าย พี จี นะครับ ways of the qilin นะครับผม เกมค่าย พี จี ที่เกมติดอันดับท็อปๆเลยนะที่แบบแจกดีๆนะครับผมวันนี้มาด้วยทุนห้าสิบบาทครับนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองปั้นกันดูแล้วกัน เฮ้ยแต่เกมนี้ซื้อขั้นต่ำเดี๋ยวนะเจ็ดสิบห้าบาทไม่พอนะครับผม เดี๋ยวปั่นก่อนดูไหมปั่นสักสามสิบไปเอ้ยเบสสามบาทสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมวายแม่งสวยจัดเกมนี้นะครับผม ไปปั่นไปก่อนแล้วกัน จัดไปสักสามหมุนนะฮะ สามหมุนไม่มาขอขยับเป็นเบ็ดห้าบาทแล้วกัน จัดต่อเบ็ดละสามหมุนนะครับผม อืมอันนี้เบ็ดห้าบาทรอบสองนะ ชี้ไหลไปดิ สวยไหลไปเพื่อน โอ้โหจัดไปงามๆครับจังหวะนี้ scatter ขาดตัวเดียว เอาดิเพื่อนสวยครับ มาเห็นไหมลองไปใช้กันดูนะเพื่อนนะครับ bet ละสามหมุนนะครับผมไม่ต้องปิดเอ้ยไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะครับ และได้หนึ่งคูณนะครับก็เป็นคูณสอง สิบเอ็ดหมุนโอเคไม่น่าเกลียดนะฮะไปเลยแล้วเข้าฟรีด้วยนะครับไม่ต้องซื้อนะฮะ จัดไปสวยๆ เฮ้ยและบวกไปหนึ่ง spin ฮะ ยังไงเพื่อน เฮ้ยชึบอันแน่บวกไปหนึ่ง spin แต่ยังไม่จ่ายเลยนะ อ้าวเหงาเลยทีนี้เงียบเลยฮะเฮ้ยมีเคมาอยู่จัดไปเคด้วยฮะ โอ้โหยี่สิบเจ็ดบาทเหรอ เบ็ดห้าบาทเลยครับผม มา ดอกนี้โอเคอยู่ โอ้โหเรือมาแบบนี้ฮะถือหลอดรอแล้วนะ ถือหลอดรอแล้วนะคุณดูไอ้บ้าเอ๋ยห้าสิบห้าบาท โอ้ยเหลืออีกหกหมุน เออผักกาดเอามากินหน่อยละกัน ยังไงฮะ สวย คูณสิบสามไปแล้วฮะก็ดูจัดมาขอคอมโบเน้นๆแล้วกัน จัดมา เจ็ดสิบห้าบาท ไหลไปคุณดูไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับนาทีนี้ เอาสวยดีแบบนี้โอ้โหร้อยห้าสิบเฮีย จัดไปรางวัลก็โตเบาๆฮะสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับผมสี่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 นะครับผมแม่เลขสวยจัด ยังไงเพื่อนเหลืออีกสามหมุนฮะ โอเค นั่นแหละแจมโบ สวยงามหกเจ็ด ยังไงเพื่อน ท่านแน่ไอ้สอง เงียบชนะ ไหลหน่อยเพื่อนสวย โอ้โหเจมาแบบนี้เอออลังการงานสร้างแน่มึงงานนี้ อือหือดอกนี้เบาๆไปก่อนแล้วกันอือหือเก้าร้อย เฮีย เอาดิเอาเรือมาหน่อยเพื่อนอยากเห็นเรือ อือหือเรือไม่ลงครับจังหวะนี้ จัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมเฮียสวยจัด เหลือหนึ่งหมุนครับคุณดู ชึบ สปินสุดท้ายไม่แจกนะครับผมก็จบกันไปที่ สองพันหนึ่งร้อยสอง บาทนั่นเองนะครับสิบสามหมุนไปนะฮะ มา ลองซื้อสักเปิดแล้วกันนะคุณดู ซื้อเท่าไหร่ดี ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบไป ซื้อน้อยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อโหดๆนะเอาที่เราสบายใจพอนะครับผม ไม่ต้องวู่วามนะ และยังไงเพื่อนเอามากี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวก็พอ มา สองสปินสามสปินเป็นห้าสปินหกสปินก็เป็นสิบเอ็ดป่ะวะ เท่าเดิมเลยกูดูไอ้เหี้ยอืมยังไงอะกูนี่อะ อะไรสักสิบสองนั่นน่าจะอืม เออไม่เป็นไรนี่ครับผม เดี๋ยวได้สักคูณห้าบวกทีละห้าอะไรเงี้ย มีหรือเปล่า จัดไป ไหลไปคุณดู ไหลไปคุณดู สวยดิ โอ้โหคูณเก้าแล้วมา บวกไปหนึ่งสปินสวยๆ ชืบ เจ็ดหมุนครับ ยังไงเพื่อน ทุนห้าสิบวันนี้ ได้กำไรพันสี่สามสิบแล้วมา เอา ฟรีเกมแรกยังโอเคกว่านะฟรีเกมสองนี่เริ่มเงียบแล้วนะฮะ ยังไงเพื่อนสอง <laughs> โอ้โหกูสิบสามเลยเหรอ เออ สามหมุนครับ มา อืม สวย สามร้อยหกสิบบาทครับ อ้าว บวกมาอีกหนึ่งสปินก็รู้เรื่องดิ เพิ่มดวงชะตา โอ้โห สปินฟรีเกมที่สองนี้แบบ ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่เลยกูดู สี่ร้อยแปดสิบ อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับทุนห้าสิบบาทนะครับผมก็ลองไปใช้กันดูสูตรนี้นะสูตรที่ผม พูดตอนต้นคลิปนะครับผม อ่ะส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มลุ้น ลุ้นรับกิจกรรม แจกเครดิตฟรีนะครับผมก็ไปเจอกันได้ในกลุ่มนะครับมีแจกทุกวันนะฮะใครที่ไม่อยากพลาดก็สามารถไปขอแอดมินเข้ากลุ่มได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ